เร่งภาวนาดีกว่า เวลาพิจารณาอะไรทั้งปวง เราพูดคำเดียวหรือประโยคเดียวให้คุณแตกเป็นหมื่นเป็นแสนความรู้สึก จะฟังแค่เพียงว่าเราบอกอย่างนี้ชี้อย่างนี้เลยเข้าใจแค่นี้ไม่ได้ เพราะนัยยะของมันกว้างใหญ่มาก เราบอกหนึ่งประโยค เราชี้หนึ่งจุดต้องแตกเป็นหมื่นเป็นแสนความรู้สึก ในนั้น เพื่อความแยบคายในนั้นความลึกซึ้งในนั้น ไอ้ที่บอกว่ารู้รู้เนี่ย มันรู้โดยสมองเข้าใจในเหตุและผล รู้เรื่องเข้าใจ แต่มันยังไม่รู้แจ้งเห็นแจ้ง จะรู้แจ้งเห็นแจ้ง มันต้องพ้นกระบวนการสมอง แต่ขาดกระบวนการสมองไม่ได้นะ เนี่ยมันจะพลาดเพราะอันเนี้ย ส่วนใหญ่มันข้ามเลยไม่เอาสมองเอาจิตเลยปรากฏว่าโดนกิเลสหลอกมันยังไม่ผ่านการกรองไม่ผ่านความเป็นไปในส่วนหยาบมันจะเข้ามาส่วนละเอียดได้ยังไง มันก็ต้องรู้ต้องเข้าใจก่อนแต่ตัวที่จะเข้าถึงจริงๆรู้แจ้งจริงๆมันเป็นเรื่องของการทิ้งสมอง แต่รู้ด้วยจิต ทีนี้ถ้าเรายังไม่รู้จักสมอง มันทิ้งสมองไม่ได้ คิดพิจารณาให้ชัดเจนทั้งหมด ไตร่ตรองรอบคอบทั้งหมด แล้ว มันลงสู่ใจเองไอ้จุดเงื่อนต่อระหว่างสมองกับจิตเนี่ย แล้วเข้าถึงใจเนี่ย มันเป็นเรื่องมหัศจรรย์เหมือนกัน คือบอกให้ไปมันไม่ไป บอกให้วางมันไม่วาง แต่เมื่อถึงที่ เห็นโทษชัดมันวางเอง ดังนั้นเรื่องผลว่าเมื่อไหร่มันจะวางไม่ใช่หน้าที่เรา หน้าที่เราทำเหตุอย่างเดียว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  ถ้าเปรียบเทียบก็เปรียบว่าเดี๋ยวให้มันล้นจากสมองมันท่วมไปถึงใจเอง เรามีหน้าที่ทำให้มันล้นอย่างเดียว <laughs> ทำให้มันล้นทำให้มันล้นทำให้มันล้น เดี๋ยวเขาท่วมไปถึงจิตถึงใจนี่ เขากวาดล้างออกหมดเลย เดี๋ยวเขื่อนมันแตกเอง ให้น้ำมันเต็ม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 จนกระทั่งเลยลิมิตที่เขื่อนมันจะรับได้ในแรงกดดันในแรงเสียดทานในปริมาตรที่ตั้งไว้เตรียมไว้แต่ละคน เดี๋ยวเขื่อนแตกแล้วกลายเป็นว่าน้ำนี่อาบซึมซาบไปทุกหย่อมหญ้าเลย เสมอกันธรรมชาติของน้ำที่พูดถึง ธรรมชาติของน้ำนี่แปลกประหลาด ไม่ว่าภาชนะจะกว้างแคบภาชนะจะฟรีฟอร์มอะไรก็ตาม หน้าระนาบของน้ำจะเป็นระดับเท่ากันหมด นี่เป็นธรรมะนะนั่น เป็นธรรมะนะนั่น เพราะฉะนั้น ภาวะที่เอิบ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 อิ่มเอิบอิ่มมาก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 จนเขื่อนพังทลายลงเขาจะปรับลงสู่ความเสมอภาค หน้าระนาบของน้ำรักษาระดับของน้ำเป็นความเสมอภาคในความเสมอภาคนั้นคือ ปัญญาของจิต จะปรับเป็นความเสมอภาคนี่แหละ มันจะกลับมาทำลายภูเขาภูเรา กลับมาทำลายตัวกูของกูเพราะกลายเป็นว่ามันเสมอกันหมด จะเรียกว่าเป็นพาราดอนภาพก็ได้เป็นเนื้อเดียวกันหมด คือไม่มีเหลื่อมล้ำต่ำสูงเลยเป็นสภาพเช่นนั้นเอง นี่ เนี่ย ความเห็นแก่ตัวหาไม่เจอ อัตตาตัวตนไม่รู้ดับไปตอนไหน เพราะมันกลายเป็นว่าขณะจิตเดียวมันวางทิ้งโครมไปเลยในขณะจิตเดียวไม่รู้มันวางอะไรต่อมีอะไรบ้างถ้าอธิบายอธิบายได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงเป็นวันเป็นคืนแต่ว่า มันเกิดขึ้นในขณะจิตเดียวในขณะจิตเดียวนั้นที่เรียกว่าเป็นมโนวัชระจิต หรือจะเรียกว่าเป็นวิปัสสนาในขณะจิตเดียวนั้นก็ได้ ขณะจิตเดียวปลิดขั้วเลย นี่ ขุดรากถอนโคนก็ได้ถ้าจะเปรียบเทียบ สารพัดที่จะอุปมายกมาเป็นตัวอย่าง ดังนั้นนี่เราทำเหตุให้เขาเห็นโทษชัด เหมือนเด็กน้อย มันแปลก กลายเป็นว่าจิตเวียนว่ายตายเกิดมามากมายก่ายกอง แต่พอมาถึงตอนนี้ ยังกับว่าจิตเป็นเด็กน้อย เหมือนมันไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย เดี๋ยวต่อไปมันจะกลับกันเอง ตอนนี้เราเป็นผู้ใหญ่ จะสอนเด็กยังไง ให้เขาได้รู้ว่าอะไรเป็นโทษ ไม่ต้องเน้นคุณมากเพราะอะไร มันฟุ้งมาเยอะแล้ว ฟุ้งว่าเป็นความดีความสนุก ความงามมาทั่วโลกธาตุนี่มีแต่สิ่งที่น่ารื่นเริงใจ ตอนนี้มันต้องทวนกระแสโลกธาตุว่า ทุกสรรพสิ่งเลยในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสนอกสัมผัสใน มันมีโทษอย่างไร ตาเป็นไฟอย่างไรรูปเป็นไฟอย่างไรโลกธาตุเกิดเพราะอะไร โลกธาตุเกิดเพราะตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงไม่พอมันยังอุตส่าห์มีวิญญาณที่ปรากฏนะอุตส่าห์มีสัญญาไปจำอีกไปจำเสร็จเจอสังขารไปปรุงแต่งต่ออีกต่างหากมันระเบิดโลกธาตุเกิดเพราะอันเนี้ย แล้วพอโลกธาตุเกิดแล้วเป็นยังไงสบายใจภพชาติชรามรณะ สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยตามมามากมายก่ายกองในสังสารวัฏ ถึงได้บอกว่าพิจารณาให้ดีเถอะพิจารณาให้ดีโลกธาตุเกิดเพราะอะไร โลกธาตุจะดับเพราะอะไร พิจารณาให้เห็นทุกข์เห็นโทษเห็นความเป็นจริง ถึงเวลาเขาวางเขาเองเขาปลดล็อกของเขาเอง จะเรียกว่าบ่มอินทรีย์ให้แก่โดยกาลก็ได้ เรื่องใดๆทั้งปวง มันกลับกรอกยอกย้อนทั้งนั้น ขอโทษเถอะนะ ความจริงก็คือ หาความจริงไม่เจอ ความจริงก็คือ ความว่าง ไม่ใช่แปลว่าเรื่องนั้นไม่จริงเรื่องนั้นเท็จเรื่องนี้มีเรื่องนี้ไม่มีมันไม่มาเถียงกันไอ้พวกประเภทสมมุติบัญญัติพวกนี้แล้ว แต่มาคุยถึงว่า จะเกิดจริงก็ตามไม่เกิดจริงก็ตามทุกเรื่อง แต่ไม่มีผู้สำคัญมั่นหมายในนั้นต่างหากที่ว่าว่างคือไม่มีผู้สำคัญมั่นหมายในนั้นไม่ได้แปลว่า ความว่างคือเอ๊ะแล้วนี่เลือดเนื้อใครวะเนี่ยเอานี่ร่างกายใครล่ะเนี่ย ความหิวนี่ปลอมเหรอหิวข้าวกระหายน้ำนี่ปลอมเหรอเจ็บไข้ได้ป่วยเวียนหัว อาเจียนนี่ปลอมเหรอ มันจริงทั้งนั้น มันจริงทั้งนั้น มันมีอยู่จริงแต่มันก็ไม่จริง เพราะมีอนิจจังแทรกอยู่ใช่ไหม ไม่สามารถคงสภาพแบบนั้นไปตลอดกาลนานใช่ไหม มีความไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนเพราะสั่งไม่ได้ใช่ไหมบังคับไม่ได้จัดการจริงจังไม่ได้ได้ก็ชั่วคราว ไม่เกินร้อยปีไม่เกินสองร้อยปีก็ เฉลยหมดแล้วทุกอย่างแต่ทำไมในระหว่างนี้ระหว่างที่ยังไม่ตายระหว่างที่ข้อสอบยังไม่ถูกเฉลยขึ้นมา จะรู้ก่อนไม่ได้เลยเหรอว่าแท้ที่จริงแล้วเป็นความว่างทั้งนั้น อย่าไปกลัวว่า แม้ถ้ารู้แล้ว จิตจะต้องอย่างนั้นเราต้องเปลี่ยนการกระทำอย่างนี้ครอบครัวเปลี่ยนการงานเปลี่ยน มันไปรู้ดีก่อนเกิดทีนี้ก็ไปวิตกกังวล แล้วก็มาแทรกในปัจจุบัน กลายเป็นว่าที่กำลังภาวนาอยู่ในปัจจุบันแต่ไม่อยู่กับปัจจุบันเลย จิตส่งออกไปวุ่นวายกังวลกับอนาคตจิตส่งออกไปเดือดร้อนกับอดีตกิเลสเก่งมากมันหลอกยอกย้อนดึงไปดึงมาออกซ้ายออกทะแยงออกขวาออกบนออกล่างทุกทางให้พิจารณานี้ให้มากให้มาก พิจารณาอายตนะให้มาก พิจารณาผลที่ตามมาของอายตนะให้มาก เอาเรื่องนี้ล้วนๆเลยเอาเรื่องนี้ล้วนๆทั้งวันทั้งคืนยืนเดินนั่งนอน หมุนเวียนเปลี่ยนผันแต่ให้อยู่ในเรื่องของอัตข้อนี้ธรรมะข้อนี้ พิจารณาในอัตธรรมข้อนี้อย่างเดียวใคร่ครวญอยู่ใคร่ครวญอยู่ใคร่ครวญอยู่ เดี๋ยวมันจะตีตลบกลับมาที่จิตทุกอย่างจะย้อนกลับมาเป็นปัญญาที่จิตเป็นแสงสว่างภายในหมดเลย ตากระทบรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นรับรสนี่ก็เรื่องใหญ่แล้ว กายสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็ง รวมลงมากลายเป็นว่าจิต สัมผัสความคิดจิต สัมผัสอารมณ์จิตผู้รู้สัมผัสกับสิ่งที่ถูกรู้ สารพัดเรื่อง โลกเกิดเพราะอย่างนี้ที่สุดของโลกก็ดับลงที่ตรงนี้ อันอื่นไม่เอา เราหลงโลกติดโลกไม่รู้จักโลกไม่เห็นโทษของโลกมามากแล้ว พิจารณารื้อค้นโลกธาตุนี้ให้สาแก่ใจสิ ให้เห็นความแสบเผ็ดให้เห็นความเร่าร้อน ไฟราคะไฟโทสะไฟโมหะ เกิดเพราะเนื่องด้วยโลกอันนี้ถ้าโลกอันนี้ดับ ไฟเหล่านั้นก็ดับด้วย แล้วจะเอาอะไรมาทุกข์ มันก็หมดโลกแห่งความทุกข์นะสิ นี่แหละเร่งพิจารณาเร่งขวนขวายในจุดนี้จุดเดียวนะ เดี๋ยวมันจะจุดเล็กๆจะกระจายขยายไปทั่วเราก็อย่างนี้สามีภรรยาบุตรธิดาก็อย่างนี้เพื่อนฝูงน้องพี่อย่างนี้พ่อแม่ปู่ย่าตายายอย่างนี้บรรพบุรุษที่ผ่านมาอย่างนี้อนาคตคนทั้งหลายจะเกิดมาใหม่หรือยังไม่เกิดก็อย่างนี้โอ้ สรรพสัตว์ทั้งปวงอยู่อย่างนี้เป็นอย่างนี้และจะไปอย่างนี้ สังสารวัฏเป็นแบบนี้ เดี๋ยวมันจะพลิกกลับตลบเลยพลิกจิตพลิกโลกธาตุพลิกความไม่รู้กลายเป็นความสว่างไสวขึ้นมา จับหนึ่งถึงทั้งหมด พิจารณาหนึ่ง ถึงทั้งสามแดนโลกธาตุเอาให้ได้นะอย่าท้ออย่าถอย ฟิตสติฟิตปัญญาอยู่ในนี้แหละนะ ไอ้อย่างเงี้ยมันได้ มันได้กระทบผัสสะได้กระทบอะไรหลายๆอย่างเกิดประโยชน์จริงแต่บางทีกำลังไม่พอมันต้องสลับกัน ต้องสลับกันไม่ใช่ว่า ออกมาเจอผัสสะอย่างเดียว ปัญญาถ้ามากเกินไป แต่กำลังสมาธิไม่พอ สังขารฝ่ายมารมันแทรกได้ อ้าวดีงามแล้วล่ะแต่ละท่านเดี๋ยวตั้งใจรับพร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปชิตังตุยหังขิปเมวะสมิชันตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโดปนารโสยะถามะนิโชติระโส ยะถา สัพพะโรโควินาศตุ มาเตภวัตวันตรายโย สุขีดีคายุโกภวะ อาภิวาทนาสิลิสานิจังวุธาปจายโน จาตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอายุโดภรโดทีโร สุขาสาธาตาเมธาวีสุขังโสอธิคาชติ อายุงทัตวาพลังวันนางสุขันจะปฏิภาณโด ทีคายุยาสวาโหติยาทายาทุปปัจจติติภวตุสัพพมังคลัง สัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สดาโสที ภาวันตุเต นะขอให้เจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปนะเร่งเข้าเร่งเข้ามันเร่งอยู่ในนี้แหละอยู่ในร่างกายอยู่ในจิตอันนี้แหละ อ้าวไปไปเชิญพิจารณาอาหารนะแต่ละท่านนะ